สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปุ้มปุ้ยอยู่ที่บูธนิสสันค่ะ และด้านข้างนี้นะคะนิสสันนาวาร่าและหลายท่านชอบมากๆเลยนะคะ คันต่อไปค่ะนิสสันเทอร่าพี่ใหญ่ของเรา ขวัญใจและหลายท่านอีกเช่นเคยนะคะ ตามปุ้มปุ้ยมาอีกค่ะ ตามปุ้มปุ้ยมาอีกค่ะ คันต่อมานะคะ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนิสสัน Almera สีขาวคันนี้ แต่งยังไงก็หล่อโดนใจค่ะ ตามมาอีกค่ะ ตามอีกเลยนะคะนิสสันคิก e-Power นะคะคันนี้เนี่ยทั้งสวยพรีเมียมและก็ประหยัดสุดๆเลยค่ะ ชมกันเลย สวยสะดุดตาไหมล่ะคะ ตอนนี้ปุ้มปุ้ยมาอยู่ที่บูธ MG ค่ะและคันนี้สีเขียวสวยๆ MG VS HEV ค่ะ คันนี้เลยนะคะ มาค่ะ มาค่ะ มาเลย คันนี้นะคะ MG HS PHEV ค่ะ สีเทานะคะ นี่เลย ต่อไปค่ะ MG ZS EV ค่ะ คันนี้เลยสุดแสนประหยัด ต่อไปค่ะ MG4 ค่ะ ใหม่ล่าสุดของเรา คันนี้สีเทาเลย ตามมาตามมาค่ะ คันต่อไปค่ะ เป็น MG4 เหมือนกันสีขาวแบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ นี่เลย ต่อไปนะคะ ตอนนี้ปุ้มปุ้ยอยู่ที่บูธฟอร์ดค่ะ คันนี้แรปเตอร์สุดเท่ของเราสีส้มจี๊ดแบบนี้นะคะ และสุดยอดของเรานะคะ มัสแตงสีเหลืองคันนี้ปุ้มปุ้ยชอบมากเลยค่ะ รถในฝันของปุ้มปุ้ยเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยค่ะ คันนี้ค่ะเอเวอเรสต์สีน้ำเงินของเราพรีเมียมสุดๆเลย นะคะ มาค่ะคันต่อมาเลย และคันนี้ค่ะแรนเจอร์สุดเท่แต่งหล่อของเราคันนี้เลย นี่เลยค่ะ เท่สุดๆเลย ปุ้มปุ้ยมาอยู่ที่บูธเนต้าค่ะ และคันนี้เนต้าวีสีชมพูหวานแหววขวัญใจและหลายท่านกันนะคะ ตามปุ้มปุ้ยมาเลยค่ะ นี่เลยตามมาค่ะ คันต่อไปนะคะก็จะเป็น Neta U Pro คันสีม่วงคันนี้ค่ะ หลายๆท่านรอคอยกันมากเลยคันนี้นะคะพรีเมียมหรูหราประหยัดสุดๆค่ะ คันต่อไปค่ะ คันต่อไป Neta S พรีเมียมสุดๆสำหรับคันนี้สีเขียวโดนใจมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เลย